มาเนี่ยผมเจอพี่น้องผมหมดเลยเนี่ย ทุกคน ผมจำได้แต่สมัยท่านต่อแถวที่วัดหนองแวงอ่ะที่โคกสูง เรามีโครงการนี้เข้ามาตอนปี 60 ที่ท่านทราบแล้วเนาะทำที่ดีทุกคนเข้มแข็งทุกคนท่านก็บอกปัญหาให้ผู้นำเดี๋ยวผู้นำท่านก็จะไป หาส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพราะเรื่องนี้ด้านที่3ให้ค่าสร้างคอกคนละ 58,000 ใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมเกษียณแล้วเกษียณมา2 ปีแล้ว นะครับตอนนี้เกษียณมา2 ปีแล้วไปเกษียณอยู่เชียงใหม่นู่นเนี่ย ไม่คิดว่าชีวิตจะได้กลับมานะครับพอดีท่านสส แล้วก็สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องทุกข์ของพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปหาของช่วยชาวบ้านในเขต2เขต3ไหนเพราะว่าโครงการนี้มันมีทั้งหมด
ยังมาไม่ถึง ยังเดี๋ยวสำคัญกว่า
ขั้นตอนที่สำคัญยังมาไม่ถึงแต่
ครับ ยังครับยัง
ปรากฏว่า พี่น้องที่เลี้ยงแพะ
ได้เป็นตำบลที่ เอาแพะนะครับเอาแพะ70 กว่ารายนะครับที่ประสบปัญหานะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ สัญญาปี 60 นะครับนำแพะมาให้ปี 61 ทำสัญญาปี 65 เก็บคืนนะครับโดยที่เรายังรับแพะกันไม่หมด ยังไม่ครบนะครับจำนวน 32 ตัวนะครับยังไม่ครบเลยนะครับทำสัญญาเก็บแล้วนะครับในปีที่ 5 เราเพิ่งได้แพะปีที่ 62 63 นะครับนี่แหละครับที่ทำให้ พี่น้องเราเดือดร้อนนะครับรวมทั้งปศุสัตว์นะครับที่มีนโยบายโกงกินในเรื่องโครงสร้างนะครับอันนี้ผมอยากจะพูดให้ฟังหนึ่งมันต้องเป็นโครงไม้นะครับที่สามารถชาวบ้านทำกันเองได้ แต่อันนี้ปศุสัตว์หัวกับผู้รับเหมา เอาเหล็กมาสร้างให้ ปีเดียวครับเยี่ยวมัน ฉี่ใส่พังหมด
สู้ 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 การเริ่มต้น กำลังจะเกิดขึ้นณบัดนี้เอาละพี่น้องของมัน บูรพา โอ้ พี่น้องครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามีการ ประชุมกันครั้งที่สองไม่มามีเรื่อง เอาเถอะ พี่น้องครับ ส่งวัวมาให้กับพี่น้อง ผมฟัง
ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของพี่น้องเกษตรกรใช่ไหมครับณปี 60 จำไว้ว่าขณะนั้นเกิดอะไรขึ้น ปี 60 ที่พวกเราได้รับโครงการโคบาลบูรพามันบานจริงหนี้สินบานเบิกเปอะปะไปทุกวัน แล้วไหมครับ ผมรู้ว่าไอ้กุยมันซื้อมาตัวละ 18,000 แต่มาขายพี่ไอ้ชิบหาย ผมอยากรู้ปศุสัตว์หน้าไหนแม่งโผล่หน้าเข้ามาบ้างวันนี้อยากรู้ ปศุสัตว์จังหวัดถ้ามึงแน่จริงตั้งแต่ปี 60.68 มึงไว้ทำเหี้ยอะไรผมพูดหยาบๆงั้นพี่น้องไม่เป็นหนี้ใช่ไหมครับ ของพี่น้องภาคอีสานเดินขบวนจากลำตะคองจากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา
พอเขาใช้ผมไปไหนผมต้องไป นะครับตำแหน่งผมก็คือดร.ฉลองแสงราชเมคินก็กำลังขอพศผู้ช่วยศาสตราจารย์ แต่ว่าเวลาไปเข้ามหาลัยก็เป็นลูกศิษย์แต่มานี้ผมก็นับถือพี่ฉะนั้น